ครับฝ่ายหญิง 4 คนด้วยกัน ฝ่ายหญิงคนแรกครับ ที่เป็นตัวแทนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่หมายเลข TI 0 4 เท่าไหร่048 ครับผมนางสาวพลอยพิชาตริงผิกนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนนะครับมาจากจังหวัดนครพนม นางสาวพลอยพิชาตริ่งถินะครับ TI 048 ฝ่ายหญิงคนที่ 2 TI 0 5 แล้วก็ 0ครับผม TI 050 นางสาวรัตนาพรโนสูงเนินตัวแทนจากจังหวัดนครราชสีมา สองคนแล้วคนต่อไปคนที่ 3 หมายเลข TI 0 4 แล้วก็ TI 044 ครับผม นางสาวธิติพรเผ่าวงศานะครับ ตัวแทนจากจังหวัดขอนแก่น สามคนแล้วคนสุดท้ายแล้วครับต่อไปครับ คนสุดท้ายนะครับ TI อะไร TI 1แล้วก็ 1 1 1อะไร 1 1 0ครับผม นางสาวปินทิราพุทธรักษานะครับ ตัวแทนจากจังหวัดหนองคาย เอาละครับ นี่คือฝ่ายหญิงนะฮะตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด 4 คนขอแสดงความยินดีด้วย และพวกเราทุกคนขอเสียงดังๆนะครับให้กับน้องๆตัวแทนนะฮะจากทั้ง 20 จังหวัดเลยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะฮะสุดยอดเลย น้องที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะฮะไม่เป็นไรนะครับใน รอบระดับกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะก็ยังสามารถที่จะไปร่วมคัดเลือกกันได้อีกนะครับ ฝ่ายหญิงผ่านพ้นไปแล้วทีนี้มาฝ่ายชายกันบ้างนะฮะ